ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อ หารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ
สวัสดีครับผม ช่างหนุ่มเด้อครับผม ที่ฝากพี่ฝากน้องฝากดูแลนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนั่นแหละครับผม เผื่อมีรถใหม่ๆที่ถูกอกถูกใจก็จะได้แจ้งเตือนพี่น้อง FC จ้า หรือเผื่อมีเทคนิคในการซ่อมรถดีๆเล็กๆน้อยๆก็จะมาฝากเด้อครับผม พี่น้องท้องถิ่นก็มาคั่นเวลาบ่อยจังจ้ะ เดี๋ยวค่ำก่อนครับผม วันนี้ก็มีเข้ามาใหม่ รถฝากเลยเด้อครับผม เข้ามาเพิ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคันครับผม จ้ะ เผื่อถูกใจใครเบิ้ง ถูกราคาใครบ้าง ก็ว่ากันไปครับผม อันนี้สองคันนี่ 110i เก็บงานให้ละเด้อครับผม รถปี 54 ครับผม คันนี้สตาร์ทมือจ้ะ เบิกใหม่ทั้งคันนะครับผม เครื่องก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ คันนี้ขาดไม่เกินครับผม 66 คันนู้นขาดเกินจ้ะ ผมฉีดน้ำหน่อยนึงเด้อครับผม แต่ว่าชุดสีอะไรก็ใหม่หมดแล้วจ้ะ สตาร์ทนิ้ว ก็นิ่มดีอยู่ตกจ้ะ เผื่อพี่เผื่อน้องหาใช้งาน เครื่องเย็นครับ เครื่องเย็น ประมาณนี้เด้อ ครับ คันนี้ก็เปลี่ยนใหม่หลายรายการอยู่ครับผม เครื่องก็ฟิตให้ใหม่เด้อ แม็กยางใหม่เด้อครับผม ชุดสีใหม่ครับผม จ้ะ เผื่อชอบ เผื่อหาใช้งาน โช้คเชิกมันนี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดจ้ะ อันไหนใหม่ได้ใหม่หมดละครับผม มีเก่าบ้างเล็กๆน้อยๆบางอย่างครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม คันนี้สตาร์ทมือ ล้อแม็กครับ อยู่ 20,000 ถ้วนเด้อครับ เผื่อพี่น้องหาใช้งานขาดไม่เกินจ้ะ แล้วก็ถ้าพี่น้องสนใจก็ทักไลน์หรือวิดีโอคอลดูได้เด้อครับผม แต่ว่าสองคันนี้เขามาฝากเด้อครับผม ช่างที่ผมเคยให้ทำรถให้แหละ ก็เลยเขาทำรถเสร็จแล้วก็พี่ฝากดึงไปเด้ เผื่อชอบครับผม คันนี้เจ้าของเขาเอา 19 ครับผม ขอ 1,000 ครับ สตาร์ทมือ คันนี้ 16 เด้อครับผม เจ้าของเขาเอา 15 ครับ รถเก็บงานให้ทั้งคันจ้ะ นิ่มๆจ้ะ คันนี้ขาดเกิน คันนี้เป็นสตาร์ทเท้าเด้อ เผื่อพี่น้องหาอยู่ อะไรบางอย่างก็ไม่ได้ใหม่ทั้งคันดอกเด้อครับผม จ้ะ เผื่อพี่น้องหาใช้งาน รถเก็บงานแล้วก็ดูดีอยู่จ้า เครื่องอะไรก็ฟิตให้ใหม่หมดเด้อ บางอย่างก็มีเก่ามีอะไรผสมกันอยู่ครับผม อันไหนมันพอใช้ได้ก็เอาครับผม ครับสนใจรายละเอียดก็ทักได้ถามได้จ้า อย่างรถมูนี่ก็ตามสภาพก็8-9 พันมีหมื่นมีหมื่นต้นต้นมีแต่ว่า ก็ต้องมาเหนื่อยนะจ๊ะ อันนี้ก็ลองบวกลบคูณหารเอาครับผม ไม่ได้หลายดอกครับ เขาว่าเจ้าของเขาว่าทุนก็จะ14แล้วพี่วะเด้ ผมขอ15ละกันวะเด้ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี พี่น้องหาเงินยากด้วย จ้ะ ก็ประมาณนี้ครับผมเพื่อหาใช้เด้อ ดีแท็กเกอร์นี่ขายแล้วเด้อครับผม เดี๋ยวรอส่งพี่น้อง FC อุตรดิตถ์จ้า แล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อยหมดละจ้ะ ทำโช้คให้แล้ว โช้คหน้าก็เปลี่ยนให้แล้วทำขาตั้งให้แล้วครับผม ดูนิดนึงครับผมก็รอส่งครับรอเข้ามารับครับผม เดี๋ยวขอ พี่น้อง FC รอรับเลยเด้อจ้ะ แล้วก็มีมาใหม่ มันก็ รถถูกนะครับรถถูกหาใช้งานใส่พ่วงข้างเด้อ อันนี้เด้อครับผมมีสเมธ คือพี่น้องหาไปนาไปมูลหวานแหใส่พ่วงนี่เด้อครับผม รถติดขับขี่ได้ แต่กินหัวเทียนเด้อครับผม เดี๋ยวผมปรับตั้งให้ครับผมผมยังไม่ได้มีเวลาทำครับ คันนี้ถ้าพี่น้องชอบหรือหาไปใช้งานก็ขออยู่3,000เด้อเดี๋ยวจบให้เลย มันตอนมากับเบิ่นๆอยู่ควันดำครับ เครื่องมีดังมีอะไรนิดหน่อยครับผมนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้น่าจะหัวเทียนบอดจ้ะ เพื่อหาใช้งานเด้อ3,000ครับผม ตัวนี้เป็นดิสเบรกดิสเบรก แต่ว่าใช้ไม่ได้ ครับผม ล้อหลังก็ มีการค้ำมาให้ เชื่อมแข็งมาให้ ซีลวด ประมาณนี้ครับผม3,000 ถ้าเอาไปทำเองหมดเลยก็ขอดาว 2,500 ครับผม จ้ะมาก็ซื้อเขา 2,000 ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมผมค้าขายผมบอกเลยครับผมขอเท่านุ่นเท่านี้บอกกันขอกัน จัดส่งได้เด้อครับผมแต่ว่าก็ตามราคารถแหละครับตามว่าบางทีบางที่บางอะไรมันไก่กับบางทีก็ไม่คุ้มก็บวกลบคูณหารเนาะครับพี่น้อง ให้ดูคร่าวๆก็พอดูได้ครับผมเอาพอเอาไปใช้งานได้ราคามันไม่สูงมาก รถก็ยังเต็มคันดีอยู่จ้ะ อ่ะอีกคันหนึ่งจะห่างๆหน่อย คันนี้ 2,500 เด้อครับผมซื้อเข้ามาก็1,900เพื่อพี่น้องหาเครื่องครับผม หาเครื่องหรือเอาอะไรก็แล้วแต่เห็นสมควรครับผมรถเคยพ่วงมาครับ กดลงอยู่แต่ว่าดังๆ ซ่อมมันซ่อมได้ทุกคันเหรอเด้อครับผมรถขบูไม่ค่อยจุกจิกหรอกครับ เพื่อหาเป็นอารมณ์อะไร เพื่ออยากได้เครื่องได้อะไรครับผม แยกได้ครับผม 2,500 โอเค แล้วก็ เรียบร้อย U-Box อีกคันหนึ่งเดี๋ยวขอประกอบให้นิดนึงครับผม U-Box 5,500 เด้อครับ ขับขี่ได้เลยเขาขับมาให้ตอนเย็นนี่แหละจ้ะ แล้วรอให้ช่างประกอบให้หน่อยนึง มันมีชุดสีมันไม่ครบพอดีในร้านพอมีครับผมก็เลยเติมให้ คันนี้นิ่มๆเลยเด้อนี่ที่เคยให้พี่ให้น้องดูไปแล้วจ้ะ พื้นฐานรถมันนิ่มดีอยู่แล้วครับผม 17,500 ครับ สวยครับสวยสวยคันนี้สวยนิ่มพร้อม ครับล้อแม็ก จ้ะ ถึกทนประหยัด เหล่มมีได้อยู่ใต้เบาะครับผม 17,500 แล้วก็คันนี้ 18,500 คันนี้เป็น U-Box แล้วก็อะไหล่มันเปลี่ยนเยอะกว่าเด้อครับถึงไม่มีล้อแม็กแต่ว่ามันก็ราคาสูงกว่าครับ เปลี่ยนท่อเปลี่ยนเฟรมเปลี่ยน เบาะเปลี่ยนยางเปลี่ยนเปลี่ยนหลายรายการที่เคยแจ้งให้ฟังไปแล้วครับผม เปื้อนเท้าเปื้อนเท้าไม่ใช่ว่าได้กำเหลี่ยกำไรอะไรหลายดอกเด้อครับผม รถถูกมันก็ไม่จบครับผมพี่น้องก็จะหาคัน 5,000 6,000 แล้วก็สภาพดี ไม่ค่อยมีครับ ยังไงก็ต้องซ่อมครับเชื่อเลยครับ ขนาดรถซื้อรถเป็นหมื่นก็ยังได้ซ่อมเลยครับผม ถ้าเขาว่ารถสภาพดีพร้อมขี่เลยนั่น เครื่องดีๆแน่นๆ 5-6 พันนี่ ส่วนมากจะอยากขายเฉยๆครับผม จะอยากขายจะไม่ได้ว่าหลอกนะเขาก็ต้องว่าดีไว้ก่อนคนน่ะ แต่ว่าอย่างผมค้าขายดีผมแจ้งดีครับผมพอได้ใช้ก็บอกพอได้ใช้ อันไหนมันควรซ่อมก็จะแจ้งให้พี่ให้น้องนี่แหละจ้ะ เนี่ยคันนี้ก็พอได้อยู่ครับนิ่มดีอยู่ เล่มมีครับผมรถนี่มีแต่เล่มด้วยครับจะเป็นเวฟ100โอ้โหคันนี้ไม่ได้โชว์สาวเลยเด้อ นี่คันนี้นิ่มๆครับ ประมาณนี้ คันนี้ก็พอดียืมอะไรจังหน่อยนึงครับผม เรือนไม้มาแล้วนี่จะเปลี่ยนเรือนไม้ให้ด้วยเด้อครับผมสั่งเรือนไม้มาแล้วยืมอะไรขบูหน่อยนึง ชุดสีครบอยู่เด้อครับผมคันนี้ 16,000ครับผม พักข้าวซื้อมาใส่ก็เลยเอาไปใส่ FC ให้ไปก่อนซื้อมาใหม่แล้วครับ นี่รถเก่าที่ทำนั่นแหละครับ เนี่ยอันนี้คือเปลี่ยนใหม่ เครื่องพาใหม่ครับผม คันนี้ ยกข้อใหม่เลยครับ จ้ะ บางคัน ก็ใหม่หมดแต่ว่าบางทีมันกับบางคันมันไม่นิ่มที่สุดเลยครับแต่ว่าคันนี้คือก็นิ่มเงียบทุกคันแหละครับมันอาจจะมีบางคันงอกแง่งๆบ้าง แต่ไม่น่าเกลียดครับผม อ่ะคันนี้ 16,000ครับผมชุดสีอยู่ในบ้านจ้ะแต่เหลือเปลี่ยนเรือนไม้เหลือเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยอะจ้ะ โอเค แล้วก็พ่วงข้างมีเข้ามาอยู่เด้อครับผม พ่วงข้างมีเข้ามาอยู่หลังบ้านผมเอาไว้หลังบ้านจ้ะ5 ตัว 6 ตัว ครับผม 3,000ส่วนราคา FC ถ้าขายหน้าบ้าน 3,500ครับผมรวมติดตั้ง 4,300 ถ้าพี่น้องหน้าบ้านก็ 4,500ครับ 4,800อ่ะอันนี้เผื่อนิดนึงครับผมเผื่อพี่เผื่อน้องยังไม่เห็นครับผม C 5,500สกูปปี้ยังไม่มีเวลาได้ปี้เลยพี่น้อง 7,500 Wing 3,500ไอคอน 6,000 นิ่มๆเลยพี่น้องเล่มก็มีครับ ประมาณนี้ของ FC ก็กำลังเก็บงานให้อยู่เด้อครับผมแล้วก็ ขอโทษ FC ด้วยเดี๋ยว ขอเลียดหน่อยนึง จ้ะ พอดีก็ยุ่งๆตามสไตล์ช่างหนุ่มนี่แหละจ้ะ อ่ะแล้วก็คัน 3,500 พี่น้อง เอาละเด้อครับผม เดี๋ยวทำคาร์ดให้เขาด้วย เขาจะเอา125มาเปลี่ยนครับผมมีเหลี่ยมอยู่ครับเดี๋ยวถ้าพี่น้องติดตามก็ สั่งจองไว้เด้อครับผมเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนก็125ครับผม125แลกเวฟ100สุดคุ้มครับผม ราคาสุดคุ้ม ให้ลูกค้าเพิ่มเงินอีกเด้อครับ <laughs> นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อเวฟเวฟเวฟครับเวฟเวฟเวฟพี่น้อง พี่น้องเวฟ100แลก125นะพี่น้อง125มีเหลี่ยมเด้อครับ เดี๋ยวอันนี้ช่างตะผู้ทำนานกำลังดูให้ ครับทำให้มัน ขับขี่ได้ครับผม และต้องดีด้วยครับผม ถูกและดีครับผม เอาฟีโน่รถ พี่น้องท้องถิ่นเด้อครับผมมาซ่อมสตาร์ทมือไม่ได้จ้า แล้วก็ของ FC ก็ คืบหน้าและเกือบเสร็จแล้วเด้อครับผม ครับเก็บเหลือรายละเอียด เล็กๆน้อยๆนี่แหละจ้ะ ขอให้มันเรียบร้อยที่สุดครับผมไม่รีบส่งงานครับผมเดี๋ยวมีปัญหาครับผม จ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะ ช้าหน่อยอร่อยแน่ครับผม 3,900 พี่น้อง 3,900 110เด้อตัวนี้ 3,900 ฟังเสียงโชว์สาว 3,900 นะพี่น้อง ไม่ <coughs> มีเหลี่ยมเด้อครับผมมีควันครับ โอเค 3,500 ออกไปแล้ว เดี๋ยวพาไปชมเวฟ100 U-Box ครับผม 5,500 U-Box โอ้โหถูใหญ่เลย ต่อครับผมพี่น้อง เวฟ100ราคาประหยัดครับพี่น้อง 5,500 เด้อคันนี้ เครื่องขับขี่ได้เลยครับผมรถไม่มีเอกสารเด้อครับผม หาไปนาไปมูลหวานแหใส่พวง รถลูกค้ามาขายให้ตอนเย็นนี่แหละจ้ะ เขาไปซื้อมาเขาว่าพอซื้อแล้วส่งงวดกันหมดแล้วแล้วเขาก็หาเล่มไม่เจอ เขาก็เลยเบื่อ มาขายช่างหนุ่มดีกว่า <laughs> เดี๋ยวสะดวกเดี๋ยวมาซื้อกับช่างหนุ่มใหม่นะ ครับไม่ได้ซื้อไปกับผมเด้อครับผม เดี๋ยวพร้อมๆเดี๋ยวมาหาช่างหนุ่มนี่เด้อ คันนี้ เครื่องไม่ควันเด้อครับ ไม่ควัน ดังวาวดังอะไรหน่อยๆนี่แหละผมยังไม่ได้ปรับตั้งเด้อ แล้วก็ ข้อเสียมันคือ คาร์ดมันลื่นคาร์ดมันกระเด้า เปลี่ยนคาร์ดก้อนก็หายจ้ะ แต่ถ้าจะเปลี่ยนคาร์ดก้อนคาร์ดก็เปลี่ยนคาร์ดแผ่นไปด้วยเลยครับผม จะได้มีกำลังดีๆจ้ะไปลองขับขี่เลยจ้ะ เครื่องโอเคอยู่ดอกครับผม สตาร์ทฟังเสียงโชว์สาวจังหน่อยครับผม กุญแจก็บลูทูธครับปลายหัก ลูกค้าขับมาให้เลยเด้อคันนี้ ยังนิ่มๆอยู่จ้ะใครพี่น้องหาใส่พ่วงใส่ไอ้ก็ ทักมาได้เด้อครับผมคันนี้ก็ที่ไม่เข้าทรงหน่อยโช้คหลังมันสูงเกิน แล้วก็ถ้าไปเก็บงานก็ต้องไปเก็บคาร์ดครับผม กับอะไรเล็กๆน้อยๆหาเติมเอาครับผม ฝาครอบสเตอร์ไม่มี ชุดสีซ้ายขวาเนี่ยผมเอาใส่ให้เมื่อกี้เด้อครับผมมันไม่มีคอนโซลมา อ่ะประมาณนี้ครับผม เบรกหน้าหลังมี ยางพอใช้ได้ หาไปใช้งานก็สนใจก็ทักมาได้ครับผม ท่อก็ยังไม่แตกไม่ผุดอกเด้อครับเฟรมก็ <coughs> ยังไม่ผุนะครับ รางไม่หล่อนเท่าไหร่นะครับผม อันนี้วัยรุ่นพ่นสีแดงมาให้ เปิดเบาะระบบสัมผัส รถเขาใช้อยู่บ้านโคกเด้อครับ บ้านโคกนี่คือดินจะแดงๆจ้ะ ถ้าบ้านทุ่งจะดินเป็นโคลน รถจะผุแต่ว่าบ้านโคกฝุ่นจะหลายเครื่องจะพังเร็ว นะประมาณนี้ครับผม 5,500 ก็ ฝากพี่ฝากน้องนะเด้อครับผม เผื่อสนใจคันไหน เผื่ออยากรู้รายละเอียดยังไงหรือ หารถใช้งานแจ้งได้ครับผมส่งได้เด้อครับผม ออกใบซื้อขายออกอะไรให้ได้ครับผม จ้ะ ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง ก็ ฝากด้วยครับผมช่างหนุ่มครับสวัสดีจ้า เดี๋ยวมีคันไหนใหม่ๆ หรือมีรถมาเพิ่ม หรือมีเทคนิคดีๆ ก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ สวัสดีครับ อันนี้เด้อครับผม พอดีพี่น้องท้องถิ่นมาปิดให้ไปละจ้ะ เอาคันสตาร์ทมือเด้อครับผม แต่ว่าเขาขอซับล้อซี่จ้ะ เพราะว่าจะเอาไปใส่ล้อโลล้ออะไรของเขาละจ้ะ นี่คันนี้ก็เอาล้อแม็กมาใส่ คันนี้ โอเคครับผม ก็เลยมาแจ้งให้ฟังท้ายคลิปเด้อครับผม พี่น้องท้องถิ่นจ้ะ ขอบคุณมากครับผม เขาตามช่างมาอยู่แล้วนะครับผม ผมก็เลยมาลงขายพอดี เขาก็เลยมาซื้อขายกัน เขาตกลงกันมาแล้วนะครับ นึกว่าแต่เขาจะไม่มาดูครับ เขาก็มาปิดให้ตอนเย็นจ้า ขอบคุณเด้อครับผม พี่น้อง สตาร์ทนิ้วไปแล้วครับพี่น้อง